สวัสดีคนดู200ท่านนะครับ
ก็
สวัสดีคนดู20,000นะครับผม ครับผมก็สวัสดีพี่ๆย้อนหลังด้วยนะครับจะมีพี่ๆมาดูย้อนหลัง
ก็เวลา2:30นะบ่ายสอง น่าจะไม่มีใครว่างนะ
ทำงานกันใช่ไหม
เดือ
น่าจะทำงานกันด้วย
เลยครับ
โทษดีดี ถ้าเป็นกล้องมันได้เจอ
เข้ามาก็คนละ1ไลค์กันด้วยนะทุกคน
เวลาบอกว่าพี่ๆเป็นกำลังใจด้วยกันกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับจากคนดู100กว่าเนี่ยเหลืออยู่40กว่า <laughs> คนกดไลค์แป๊บนึง
มีคนกดไลค์แล้ว2คนแต่ยังไม่มีคนดู
มีคนกดละ
เขากดไลค์ก่อนไงเขาอันนี้ไงเขาโฆษณาอยู่ไง
สงสัยมาให้กำลังใจก่อน
ติดโฆษณา
ส่วนมากบ่ายสองกว่าๆจะไม่ค่อยมีคนนะ
ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์แบบนี้
ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็ยังมีวันหยุดคนมาดูอยู่นะ
วันหยุดอย่างเงี้ย ใช่
คุณนาวเลสุดา
ก็ อ๋อ <laughs> มองเบนนี่เอง
เด็กคนเดินป่า
เอาเบสนะครับ
ไม่มีแฟนแต่มีลูกใช่ไหมน้องเบน
เบสไม่ใช่เบสเป็นพ่อไม้นะเมียทิ้งไปแล้วนะ
ก็
อ๋อเขามันดูแล้วกดใจด้วยดิบ้าเปล่า
สวัสดีค่ะ น้องทั้งสองสวัสดีครับ
มิงกะลาบาครับผม
มิงกลาบาชิบาเด้
ชิบะเจ
เดชีบาเด้
ก็
ไม่ใช่มิงกะลาบาเช
สวัสดีคนดู 80
อ้าวทำไมไม่แจ้งเตือนนะ
80ที่ไหน
ไม่แจ้งเตือนใช่ไหม
อืม
สวัสดีคนดู 28 ท่านครับผม
สวัสดีครับ
โอ้
สวัสดีครับ
สอบ
ก็ใครที่เข้ามารับชมไลฟ์นะครับขอคนละ1ไลค์กันด้วยนะครับ
ห้า ห้าคืนในป่าตามล่าผีกะ EP 1
อืม พื้นที่เข้ากล้องหน่อยเร็ว เร็ว
ฮ่า
เดี๋ยวกันเลย
เดี๋ยวรอมันไป
คุณหนาว
ยึดไข่เชอซีใส่วุ้ย
สวัสดีครับพี่ๆสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้าน้องจินดาและน้องๆสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
มีแฟนยังครับเบสโสดนะครับเมียตายแล้ว
ก็
ติดตามตลอดดูจากกรุงเทพค่ะขอบคุณครับ
อืมกรุงเทพใช่ไหมครับผม
สุธิดาเหรอสุธิตาหรือสุธิดา
สถิตา
เข้ามาพูดคุยกันได้นะจ๊ะ
สา สถิตาสถิตา
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
เข้าป่าระวังโจรด้วยนะคะ
สถิตา
เหรอ
ครับผม
อยู่บ้านจินดาเนี่ย ไลฟ์สดอยู่
คนดู40ท่านแล้วนะครับผมสวัสดีครับ
ครับผมก็สวัสดีครับ เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับพี่ๆครับ
เออไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวจะถามเขา
สบายดีจ้า จากลาวครับผมสบาย
มันก็อยากเจอมันอยู่
ครับสวัสดี
ดีครับ
แต่ว่าไม่ถ้า
ครับ
สบายดีครับตอนนี้สบายดี
พ่อจะไปเลยเปล่า
สบายดีจ้าก็คือสวัสดีใช่ไหม
เออเดี๋ยวถามก่อนถ้ามันไม่มีกล่องก็ขอมาสัก
สวัสดีครับลูกๆประจวบจ้า
10 20 กล่องเลยนะ
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
อ่าเดี๋ยวคุยอะไรนะ อืม
ติดตามตลอดนะ
ทักหนุ่มๆทุกคนติดตามตลอดค่ะ ครับผม
ขอบคุณครับ
ดูทุกช่องเลยโคราชครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ
ดูทุกช่องเลย ก็สวัสดีครับสวัสดีทั่วโลกเลยนะครับผม
ช่วงนี้อากาศมันร้อนนะเบสนะ
ใช่อากาศมันร้อนนะทุกคน
เหมือนเหมือนฝนจะตกก็ไม่ตกนะดูอากาศนะ
จริงๆอ่ะเดือนนี้เนี่ยแถวบ้านเราเนี่ยฝนตกนะครับแต่ว่ามันแรงมากเลยนะทุกคนนะ
ใช่ปีนี้แล้งนะครับผม
อืม
แล้วก็ฝนเนี่ยมันเริ่มตั้งเขานะไม่รู้จะตกเมื่อไหร่นะ
ใช่ครับผม จะถามว่าจินดากับเบสเป็นพี่น้องกันไหม
ใช่ครับผมก็เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันทุกคน
ใช่ครับผม
ครับผม หน้าตาคล้ายๆกันใช่ไหมครับไปไหนมาไหนมีแต่คนทักนะว่าเออเป็นพี่น้องกันหรือเปล่า
นี่ ใช่ กรุงเทพฝนตกอ๋อที่ราชบุรีนี่คือแบบอากาศร้อนมากเลยนะครับพี่
อำเภอสวนผึ้งนี่ไม่ตกมานานนะ
ๆ <laughs> ใช่ครับ
คนป่าเป็นไงบ้าง
คนป่าน้องมูเซอร์ใช่ไหม
ไม่รู้จะคนป่าคนไหนคนป่าเยอะเนี่ย
น้องเซอร์
คนป่าก็สบายดีครับผมน้องมูเซอร์ใช่ไหมครับ
ใช่อืม
ก็น้องเนี่ยยังมาหาผมบ้างนะก็ลงมาขอนอนด้วยบางทีก็ขอกินข้าวนะทุกคนคนป่า
กรุงเทพฝนตก
สบายดีครับผม
วันนี้น้องๆว่างกันเหรอใช่ครับวันนี้ว่าง
สวัสดีทีมงานใส่บนจ้าวันนี้ว่างครับผม
ๆที่ชิโนมะ
ทำไมอ่านเม้นช้ากันจังนะ
ยังไงอ่ะ
สัญญาณเน็ตไม่ค่อยดี
นั่นได้ไงอ่ะ
ดีเลยใช่ไหม
ใช่ สัญญาณช้าข้างนอก
ก็ ฝน สวัสดีทุกคนสวัสดีครับผมฝนตกเพิ่งหยุดนะอ๋อครับผม สวัสดีครับซีดีซีดีน้องมอสไปไหนคะ
น้องมอสไปโรงเรียนนะครับ
ครับผม
อืม
ใครคะ
ใครคะเอาไม่ถึงผมอ่ะไม่รู้จักผมใช่ไหม
แนะนำตัวมาหน่อยสิ
<laughs> ผมชื่อทีนะครับผม <laughs> สองแม่ลูกสบายดีไหมสบาย
ขอทีเดียว
สบายดีครับผม
ดี
ไป
สบายดีครับผม
จะไปซื้อข้าวผัด ผัดไทย จะไปหิว
เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยครับขอบคุณมากครับผมติดตามตลอดน้องเบส
จ้า
น้องจินดาน้องทีจากกรุงเทพครับขอบคุณครับพ่อแม่
ขอบคุณครับผม
เออเห็นแล้ว
อากาศอบอ้าวนะอีกไม่นานไม่แน่นะอาจฝนจะตกนะทุกคนถ้าฝนตกนี่บรรยากาศดีมากๆเลยนะ
ใช่ถ้าฝนตกเนี่ย ใช่ครับแล้วก็เห็ดเนี่ยขึ้นแน่นอนนะ
<laughs> ลึก
ไอ้ชา
<laughs>
มันจะไปเลย เนื้อทูค่ะ
ๆโอ้คนดู
มัน
สวัสดีคนดู110ท่านเลยนะครับผมก็เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม
โอ้ย ว้า เอาเรื่อง มาพี่มุงไงเนาะ
ป้าติดตามตลอดทุกคนเลยขอบคุณครับป้าอาทิตย์ครับผม
คือ
นี่หันเขาหากล้องดินะมั้ง
หน้าเอ๋อจัง
ไม่เป็นไร
หน้าเอ๋อ เอ๋อจังเขาว่าเขา
น้าเออจังน้า
เออ เออจัง
หน้าน้าเออจัง
มันเออคำว่าเออนะ
พลึง น้าเออจัง
อืม
น่ารักว่ะ เออจัง สองแม่ลูกที่เบสเคยช่วยเหลือไปอยู่กับตายายเป็นไงบ้างคะ น้องเบส
โอ้ยคอมเมนต์เยอะจัดเลย
น้องเบส
คอมเมนต์ช้าเนี่ย
ก็ผมไม่ได้ไปนานแล้วนะทุกคนไม่รู้ว่าเขาเป็นไงบ้างนะเพราะว่าเราอยู่กันคนละหมู่บ้านนะ
น้องสร้างกระต๊อบมูเซอร์นะ
อืม
อ๋อน้องกระต๊อบมูเซอร์ไปถึงไหนใช่ไหม
เออสร้างกระต๊อบนะ
<coughs> ครับผม
อ่ะ
กระต๊อบน้องมูเซอร์เนี่ยก็ เราแค่ไปเคลียร์พื้นที่ไว้นะยังไม่ได้ไปต่อเติมแต่อย่างใดนะก็รอระว่างเราก็จะต่อเติมไปเรื่อยๆทุกคน แต่อาจจะไม่ได้ถ่ายดูทุกขั้นตอนนะ
ครับ
เดี๋ยวจะถ่ายอาจจะถ่ายตอนใกล้ๆจะเสร็จเลยนะทุกคนกระต๊อบของน้องมูเซอร์นะ
อันนี้แหละ
ไป ไปเถอะเดี๋ยวเรื่องกลัว
เห็น
แค่แน่
คุณ
เห็นคนยัง
นะเว้ย
ไพลินไหมตอนนี้ยังไม่มีครับผมเพราะ
มันจะเห็นนอ
ตอนนี้ก็ ทั้งหน่อไม้ทั้งเห็ดเนี่ยไม่ขึ้นเลยทุกคนเพราะว่าช่วงนี้
อืม
มันแรงนะทุกคน <laughs> มันแรงฝนไม่ตกนะ
ถ้าฝนตกไงแน่นอนนะครับก็เห็ดเผาะเนี่ยกำลังอร่อยนะเห็ดเผาะ
ใช่ใช่ครับผม
เห็นพอหมดละไอ้
ก็รอดูเดือนนี้นะทุกคน
หมด หมดหน้ายังไม่รู้
น่าจะหมดหน้านะ
พอหมดหน้าแล้ว
เดี๋ยวไปซื้อของนะพี่ดาเดี๋ยวฝากช่องผมเลยนะครับเด็กคนเดินป่านะ
ครับผม
ครับผม
เดี๋ยวคุยกัน
ถ้าเดือนนี้ถ้าฝนไม่ตกก็น่าจะเป็นเดือนหน้านะทีนะเดือนหน้าถ้าฝนตกนี่ทั้งหน่อไม้ทั้งเห็ดเนี่ยกระจายป่าแน่ทุกคน
อืม แต่ถ้าฝนไม่ตกก็อด
อดครับผม
หน่อไม้อาจจะขึ้นอยู่แต่เห็ดอาจจะขึ้นยากหน่อย
ขึ้น ปกติหน่อไม้นะถ้ามันโดนฝนเดือนนี้มันก็ขึ้นแล้วนะขึ้นพอให้เก็บกินแล้วแต่ว่าหน้าแล้งมากปีนี้
เห็ดไม่ขึ้นนะมันต้องชุ่มชื้นหน่อย
ไม่ได้เข้าป่าทำคลิปไหมลูกวันนี้ไม่ได้เข้าป่าทุกคนก็พักผ่อนก่อนชิวๆหนึ่งวันนะครับผม
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ใช่ครับ
ก็บวกกับอากาศเนี่ยเหมือนฝนมันจะตกนะทุกคน
แต่ก็ไม่ตกสักทีหนึ่ง
ใช่อบอ้าว
ร้อนร้อนอ่ะ
สวัสดีจ้าน้องจินดาอยากให้เสร็จเร็วๆเวลาฝนตกน้องจะได้ไม่โดนฝนครับผมเองก็ จะพยายามทำให้เสร็จไวๆนะทุกคน ก็อาจจะทำเรื่อยๆนะแต่ว่าจะไม่ได้อัปเดตตลอดเวลาทุกคน
ไม่ได้อัปเดตทุกขั้นตอนนะ
ใช่ใช่ทุกขั้นตอน
หรือไม่ก็อาจจะถ่ายให้ดูตอนที่เสร็จเลย
ใช่ใช่ประมาณนั้นครับผม
อืม อ่าบ้านน้องเบสอายุยังน้อยมีลูกเสียแล้วเสียดายจังโอ้เมื่อกี้นี้หลานนะครับผม หลานเพื่อนเบสนะ แล้วก็น้องสาวเพื่อนเบสนะเมื่อกี้นะ
<laughs> จ้าลูกก่อนชีวิต
<laughs>
ก็ช่วงนี้ก็เวลาบ่ายสองจะบ่ายสามนะพี่ๆบางคนก็ไม่ว่างนะน่าจะทำงาน่กันถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์เนี่ยพี่ๆเขาก็น่าจะว่างคุยกับเรานะ
ใช
ก็อีกอย่างเนี่ยพวกน้องมอสนี่ก็ไปโรงเรียนยังไม่กลับมาเลยทุกคน
ใช่ครับผมใช่พี่ขอทีเดียวไหมใช่ครับผมขอทีเดียวเองครับ นะน้องนะจำผมได้ใช่ไหมครับผม นะลูกสาวน้องเบสน้องที จะไปคิดว่าเป็นลูกสาวแต่ต้องคิดว่าแบบน้องเบสแบบมีแบบหลานสาวอย่างเงี้ยนะจะได้แบบว่าดูยังหนุ่มยังแน่นนะฮะ พูดเล่นนะครับ
ดูอีกครั้งนะถ้าเกิดไม่ได้เราก็ต้องปิดไลฟ์สดแล้วเพราะว่าเน็ตกระตุกมากเลยทุกคน
อืม <chuckles>
เดี๋ยว
ไลฟ์ได้เพิ่ง10 นาทีเอง
ใช่เดี๋ยวรอไลฟ์สดคืนนี้นะทุกคนอาจจะ
สัญญาณมันไม่ค่อยดีมัน delay นะดูดิคนดูหายไปเลย
คนดูหายหมดเลย อ่านได้เก่งหรือยังคะน้องมอส
อื ม
น้องมอสเนี่ยตอนนี้เอง ก็เริ่ม พูดไทยได้คล่องกว่าผมนะแล้วก็ ต้องบอกว่าน้องมอสเนี่ยเรียนรู้ไวมากหนังสือเนี่ยแกก็พอเขียนได้นะแต่อาจจะไม่สวยมากทุกคนแต่ก็พออ่านออกเขียนได้ปานกลางนะไม่ถือว่าแบบอ่านแบบได้หมดนะทุกคน
สวัสดีครับน้องจินดาและทุกๆคนครับเป็นกำลังใจให้ทุกช่องดูคลิปนะครับขอบคุณมากครับผม
ครับผมขอบคุณครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าสัญญาณเน็ตกระตุกมากๆนะ
มัน delay
มัน delay ใช่ไหม
ใช่ delay มากๆเลยอะ
เราว่าเราต้องปิดคลิปแล้วแหละ น่าจะไลฟ์สดกันคืนนี้นะครับผม
มัน มัน delay แต่ก็เดี๋ยวก็ขาดสัญญาณขาดไอ้ยสัญญาณขาดหายหายเนี่ย
ใช่ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมก็จะปิดคลิปแล้วนะเพราะว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตมันไม่ดีนะมันทำให้กระตุกบ้างช้า โอเคครับเดี๋ยวผม ขอปิดคลิปแล้วนะเดี๋ยวไว้เจอกันคืนนี้นะครับผมถ้า ไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยผมถ้าเพื่อนทีว่างก็จะมาด้วยนะครับผม
ใช่ ใช่ครับผม
ไว้เจอกันคืนนี้นะครับผมบ๊ายบายครับผม
ก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนจินดาหน่อยนะพี่ๆตอนนี้เนี่ยสัญญาณมันติดขัดมาก
ครับผมแล้วก็อย่าลืมเข้าไปติดตามเพื่อนทีด้วยนะครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับผม
ช่อง อะไรนะ
ขอทีเดียวนะครับผม
ครับผม
นะจะอาจจะทะลึ่งแต่ไม่ใช่นะอย่าคิดเป็นอย่างนั้นนะถ้ามีอคติกับชื่อเนี่ยมันก็กลายเป็นผมดูลามก นะเอาจริงๆก็ ถ้ามองในแง่แบบว่าตั้งชื่อช่องเฉยๆนะมันไม่ได้แบบ ดูน่าเกลียดขนาดนั้นนะพี่ๆสวัสดีน้องจินดาทีบ๊ายบายครับผมพี่ๆ
บ๊ายบายครับ
ก็ขออภัยพี่ๆด้วยนะที่เราปิดไลฟ์ไปเพราะสัญญาณหายเลย
ใช่ครับผม
สบายดีกันไหมสบายดีกันครับผมพี่ สวัสดีครับน้องๆสวัสดีครับพี่เดี๋ยวปิดไลฟ์นะพี่สัญญาณ delay ยิ่งกว่าเครื่องบิน delay อีกนะผมบอกให้ คิดว่าเครื่องบิน delay แล้วผมบอกสัญญาณ delay ยิ่งกว่าอีก
ครับผม
โอเค เดี๋ยว เพื่อนจินดาบอกจะไลฟ์สดเย็นนี้นะคืนนี้
คืนนี้ครับ
ประมาณสักทุ่มสองทุ่มป่ะ
ใช่ประมาณนั้นครับผมถ้าไม่มีอะไรที่ผิดพลาด
ประมาณนั้นนะ ถ้าพี่ๆเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเวลานี้นะครับพี่ๆนะครับ
ครับผม
ก็ฝากขอทีเดียวไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ
ครับผม